ครับสวัสดีครับผมธิติ โตวิวัฒน์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มบริษัท Thammasorn นะครับวันนี้ผมขอรับคำท้านะครับคุณแสนผินสุขีนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Golden Land Residence จำกัดนะครับที่ท้าผมให้ทำ ICEBUCKETChallenge Thailand ในวันนี้นะครับซึ่ง ผมมีความตั้งใจนะครับที่จะร่วมทำบุญบริจาคนะครับให้กับมูลนิธิศิริราชเพื่อผู้ป่วยยากไร้นะครับแล้วก็มูลนิธิประสาทวิทยานะครับ และผมยินดีนะครับที่จะบริจาคถังน้ำนะครับให้กับสถานศึกษานะครับในถิ่นทุรกันดารนะครับและสถานปฏิบัติธรรมต่างๆนะครับที่ต้องการถังน้ำนะครับและผมขอท้านะครับอีกสามท่านนะครับท่านแรกนะครับคุณยุทธนาเจียมตารางการกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ ซี จี Performance Chemical จำกัดนะครับ อันดับสองคือคุณพรทิพย์วิวัฒนพรกรรมการผู้จัดการบริษัทกุนฟอสไทยแลนด์จำกัดนะครับท่านที่สามคุณเดชาจงสถาพงษ์พันธ์กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยโบไทยแลนด์ครับผมขอท้าครับ
I know my name is Lost.